เพื่อนๆดูสิ ไอ้เจ้าต้นที่หน้าตาเหมือนรังนกนี้นะคะ เขาสามารถออกดอกได้ด้วยค่ะ เขาชื่อดิสโก้รังนกนั่นเอง โดยที่ฝั่งซ้ายนะคะ ที่ตุมๆค่ะ ก็คือดอกที่กำลังจะบานคืนนี้นะคะ ส่วนด้านขวาค่ะ ที่ปลายกลีบดอกเขาเหี่ยวๆนะคะ ก็คือดอกที่บานไปแล้วเมื่อวานนั่นเองค่ะ ซึ่งเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นได้นะคะ ถึงความแตกต่างของสองลักษณะนะคะ ระหว่างดอกที่บานไปแล้วเมื่อวานกับดอกที่กำลังจะบานวันนี้เนาะ โดยที่เรานะคะแนะนำให้เพื่อนๆค่ะ ตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้นะคะ เพราะว่าน้องดิสโก้เนี่ยเขาจะบานตอนกลางคืนค่ะ แล้วก็ช่วงเวลาที่เขาจะบานนะคะ ก็คือประมาณ 2 ทุ่มเป็นต้นไปค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะมีเวลาผสมเกสรเพียงแค่ 1 คืนเท่านั้นนะคะ มีใครที่มีเทคนิคเตือนความจำบ้างไหมคะ ว่าทำยังไงให้ไม่ลืมผสมเกสรน้องดิสโก้ อย่าลืมเอามาแชร์กันบ้างนะ